มาดูครับตั้งลึกขึ้นมาครับเจ้านี่ครับเจ้าโอครับนักเตะพันข้าวเหนียวเปิดยาวๆขึ้นมาแล้วมงจังหวะนี้มาเข้ามือเจ้าธันวา มองซ้ายมองขวาครับแล้วก็คว้างออกไปทางกับขวาให้กับทางด้านกิติชัดเบิ้ลมาแดนกลางแล้วโอ้โหแกไปคว้าจังหวะนี้ครับไป
เกมศักดิ์ศรีครับ ตุรกีอีสานบอกไม่มีอะไรจะเสียไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับผู้แพ้ในรอบ8ทีมให้มาซุปเปอร์แมนมาที่พิชิตชัยหมายเลข8เปลี่ยนแกนไปทางขวามาที่กิติทัศน์วีรกุลกิติทัศน์วีรกุลเคาะมาที่เทวามันเลิศกองการจิ๋วแต่เจ้าหัวใจใหญ่กว่าตับวิลเลียมนาบราซิลแม่ชื่อแกนี่สุดยอดแล้วดูก็ธีรวัฒน์โยกมาก็มาเลข15ของพันภาษากระชากลากทางขวาไป1ไป2ลากเก1ตกเก2เจอเก3ไปถึงเก4เรียบไม่ได้ย้ำอยู่ครับ
แปรเบาโพด
โอ้โหจังหวะนี้ครับธีระครับได้ไปจ่อๆครับนี่ครับแม่ โอ้ก็ต้องชมมาทางด้านธีรวัฒน์นี่กระชากลากเลื้อยไปถึงเส้นหลังครับ
เออแปรเบาโพดเมื่อกี้นี้
โอ้นี่ครับใส่พานครับแล้วแม่ไปติดเซฟผู้รักษาประตูมาดูจังหวะนี้ครับธีระย้อนคืนกลับมาครับมาตั้งกันใหม่ที่อภินันท์ มองซ้ายมองขวาแล้วก็เปิดขวาโค้งๆมาที่ธีระจังหวะนี้ว่ายังไงยกมาที่ยังไงบัณฑิตมงชงมาจังหวะนี้ว่ายังไงตามมาเก็บมาแกะได้อยู่บอลมันยังไม่ออกแล้วจังหวะนี้กระชากลากเลื้อยมาแล้วเปิดเข้ามาแล้วปัดได้ปลายมือออกมาธันวาแล้วยังไงเทวามันเลิศเทวากระชากจี้จังหวะนี้ทันไม่ทันแม่เสียบอลให้กับทางด้านพันวษาครับต้องมาตั้งกันใหม่ที่เจ้าโอครับนี่ครับนักเตะพันข้าวเหนียว คืนบอลออกมาทางกาขวาครับอภินันท์ขวางบอลไปทางกาวซ้ายจังหวะนี้ยืนรอไปก่อนแล้วรอลูกตายมาจังหวะนี้ว่ายังไงธีระยกยาวๆมาจะให้ธีรวัฒน์ไม่ถึงจังหวะนี้แล้วไปเกี่ยวล้มลงไปครับจังหวะนี้ลูกตาย